ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่อง แอดเร่นะคะ อันนี้ก็เป็นหวยไทยที่เคยลงไปแล้ว เคยลงไป เรแฟมิลี่นะคะแล้วแอดเรก็เลยเอามาสรุปลง เรพารวยนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาดูกันนะคะว่าให้ตัวไหนบ้างนะ งวดก่อนนะคะท่านผู้ชมคะตารางเราก็เข้า41นะคะ เข้า4114นะคะ งวดนี้3เลยให้เด่น3ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมคะ ใคร ก็3รัวเลยนะคะท่านผู้ชมคะแต่ก็น่าเสียดายนะคะเห็น34 35เราไม่มีนะคะ34 35นะคะก็ระวังไว้นะคะ แล้วก็03นะคะที่แอดเรไม่ได้ให้เนาะ0330เนาะ ให้เด่น3นะคะตัวเดียวเด่น3ตัวเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้แอดเรจะเน้นให้นะคะก็มี31 32 38นะคะ39ก็ไม่ได้เจาะเน้นให้นะคะ ชอบไหมคะท่านผู้ชมค่ะ ตามจริงแล้วรูด3เลยนะคะ ก็คือเอามาลงให้ ดูย้ำอีกนะคะท่านผู้ชมคะว่าสรุปก็ว่าได้นะคะ มาสรุปอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าตัวเลขก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะท่านผู้ชมคะก็ ยังคง เด่น3เจาะเน้น3ให้นะท่านผู้ชมคะ แต่ตัวเลขในตารางสังเกตที่เราไม่ได้จับเนาะก็จะมี21 12ที่ชนกันเห็นไหมคะแล้วก็32นะคะ32 23ที่ชนกันนะคะที่ท่านผู้ชมคะ แล้วก็ถ้าจับมานี่เนาะคะก็จะ83 82 81นะคะ ก็จะชนแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะ แตกต่างนะก็จะมี9กับ8นะคะ7กับ6นะคะท่านผู้ชมคะ เลขในตารางของเรานะคะงวดก่อนก็เข้าเนาะ รอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดเรเอามาลงย้ำลงซ้ำให้อีกนะคะ มีมาเพิ่มเติมก็คือ03 34 35นะคะท่านผู้ชมค่ะ กันก็ว่าได้นะคะท่านผู้ชมคะกันให้นะคะ เพราะว่า4กับ5ไม่มีในตารางนะคะท่านผู้ชมคะ แต่ก็ยังคง3นะคะท่านผู้ชมคะ3อยู่นะคะ เอามาย้ำมาเป็นแนวทางให้อีกมาสรุปอีกนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า บางท่านบอกว่า ไม่เห็นลงหวยรัฐบาลค่ะท่านผู้ชมคะก็เลยเอามา บอกสู่กันฟังเนาะคะท่านผู้ชมคะเนาะเผื่อใครชอบเลข3นะคะเอาไปเป็นแนวทางเนาะขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมคะ แต่ส่วนตัวของแอดเลแล้วก็ชอบนะคะ35แบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็จะตรงกับ หลักเก่านะคะ35 34นะคะ39นะคะท่านผู้ชมคะก็ เลขตัวเดิมนะคะ ก็ เอาไปวิเคราะห์ดูนะคะท่านผู้ชมคะพิจารณาดูนะคะว่า เราชอบตัวไหนตรงกับความฝันไหมนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าตามจริงแล้วก็ จอเน้นให้เลยนะคะท่านผู้ชมคะ31 32 38 39 35นะคะท่านผู้ชมคะ ชอบก็ตามนะคะ ที่ไม่ได้จับให้ก็ในตารางนะคะบางคนอาจจะลองทดลองจับเองนะคะท่านผู้ชมคะเผื่อเป็น จับโชคลาภทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับ ตัวเราด้วยเนาะดวงเนาะท่านผู้ชมคะขึ้นอยู่กับดวงด้วย อันนี้ก็คือตัวเลขน่าจะมานะคะ ตัวเลขที่น่าจะมานะคะแต่แอดเรก็เจาะให้นะคะ3นะคะ ตัวเลขน่าจะมา ใครชอบก็ตามนะคะสูตรตารางของเรางวดก่อนก็เข้านะคะ1441เนาะ ของคุณยายเข้า94นะคะให้49เข้า94นะคะ ใครชอบ3ก็ตามนะคะท่านผู้ชมค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ